สวัสดีค่ะ วันนี้ชมพู่จะพามาชมร้านขายของมือสองที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านแฟนนะคะ ภายนอกก็จะเป็นโกดังเก็บสินค้าใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ และภายในก็คือจะมีสินค้ามากมายนะคะ มีทั้งถ้วยชามโบราณนะคะ แก้วกาแฟนะคะ เครื่องทำชากาแฟ แล้วก็มีรูปภาพ มีโซฟา แล้วก็มีหีบสมบัติที่หาได้ยากมากเช่นกันค่ะสำหรับใครที่รักการตกแต่งบ้านห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะคะ เรามาดูภายในไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ชามก็จะดีไซน์แต่ละแบบไม่เหมือนกันเลยนะคะ มีทั้งคลาสสิกแล้วก็มีทั้งโมเดิร์นค่ะ สวยเก๋มากๆเลยค่ะ สำหรับคนสวีเดนนะคะ การซื้อของมือสองเป็นเรื่องปกติมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขานะคะรักโลกสุดๆเลยค่ะ แล้วนี่นะคะก็จะเป็นโซฟาที่เป็นดีไซน์แบบวินเทจเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีรูปภาพต่างๆ ซึ่งย้อนออกไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก็มีด้วยเช่นกันค่ะ ก็ตกแต่งบ้านดูเก๋ดูมีสไตล์ไปอีกแบบนึงค่ะ ของบางอย่างก็จะเป็นของหายากแล้วนะคะ สามารถมาหาดูได้ตามร้านมือสองทั่วไปของสวีเดนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆหีบค่ะ แต่เป็นกระเป๋าเดินทางแบบสมัยก่อนซึ่งมีน้ำหนักเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งหาชมได้ยากแล้วค่ะ ก็มีมาขายเช่นกัน และนี่คือหีบสมบัติที่เรามักจะเห็นกันในละครทีวีค่ะ เป็นแบบเก่าแก่ดูโบราณสุดๆเลยค่ะ ราคาประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เซกนะคะ หรือ ห้าร้อยห้าสิบ โครนนั่นเองค่ะ นอกก็จะบุด้วยหนังสัตว์แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลเข้มๆรอบๆใบแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ คุณชมพู่ก็จะหยิบดูนะคะ ก็จะประมาณนี้คือแข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ แจกันใส่เทียนหรือแจกันใส่ดอกไม้นะคะ ก็สามารถวางได้หมดเลยค่ะ ก็จะเป็นรูปดีไซน์ดอกไม้เป็นวินเทจแบบนี้สวยมากๆเลยค่ะ ดูคลาสสิกสุดๆเลยนะคะ และนี่ก็พามาชมอีกร้านนึงค่ะ ที่อยู่ในเมืองอิสกิลทูนาเป็นเมืองใหญ่นะคะ ก็จะขายของเยอะมากๆค่ะ มีทั้งเครื่องดนตรีต่างๆนะคะ ทั้งกีตาร์ค่ะ เป็นแบบกีตาร์รุ่นคลาสสิกโบราณนะคะ แล้วก็เป็นกีตาร์ไฟฟ้า แล้วก็มีฟลุตต่างๆด้วยค่ะ ของตกแต่งบ้านเก๋ๆนะคะ มีทั้งโทรศัพท์แบบที่เห็นอย่างนี้เลยค่ะ ที่หาชมได้ยากแล้ว มีทั้งไวโอลิน คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็มี chandelier หลากหลายดีไซน์ด้วยกันค่ะ และนี่นะคะ ใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาคริสต์มาสวางไว้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ชมพู่ก็ชอบกระจกบานนี้มากๆ คือสวยคลาสสิกมากๆเลยค่ะ ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่เหล่าเซเลบริตี้ไทยแลนด์นะคะ เวลามาเที่ยวยุโรปเขาก็จะซื้อของฝากกลับไปแบบนี้เองค่ะ ท้ายก็คือร้านขายอุปกรณ์กีฬามือสองนะคะ มีทั้งสกี มีทั้งจักรยาน มีพวกหมวกกันน็อก แล้วก็อุปกรณ์ safety ต่างๆค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย